นี่ทุกคนวันนี้วิวจะมาเล่าเรื่องสงครามให้ฟังค่ะ แต่ไม่ใช่สงครามธรรมดานะ นี่คือสงครามไฟฟ้า สวัสดีค่ะวิวจาก channel Point of View ค่ะ ฟังคำว่าสงครามไฟฟ้านะคะ หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าเฮ้ยสงครามไฟฟ้าเกิดจากอะไรเขาเอาไฟมาไล่ช็อตกันหรอหรือว่าอะไรยังไงนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่สงครามจริง ๆ ไม่ได้มีใครไปรบกับใครนะคะ แต่มันเป็นการแข่งขันของสุดยอดนักประดิษฐ์ทั้งหมด สอง คนค่ะ ที่จะพลิกโฉมวงการไฟฟ้าทั่วโลกนะคะ และนี่คือคำตอบของไฟฟ้าที่พวกเราใช้กันในทุกวันนี้นี่แหละค่ะว่าทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้ทำไมเราจะต้องมีอุปกรณ์นั้นทำไมเราถึงจะต้องมีอุปกรณ์นี้นะคะ ดังนั้นวันนี้วิวเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวของสุดยอดนักประดิษฐ์สองคนนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังสรุปเรื่องราวของสงครามเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะนักประดิษฐ์สองคนนี้เป็นใครแล้วทำไมถึงจะต้องมาสู้กันเนี่ยเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าไฟฟ้าในโลกของเราเนี่ยนะคะมีอยู่ทั้งหมด สอง ระบบด้วยกันค่ะนั่นก็คือไฟฟ้ากระแสตรงแล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ซึ่งไฟฟ้าทั้งสองแบบนี้เนี่ยนะคะ ถึงมันจะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าวิธีการที่เขาปล่อยไฟฟ้าจากที่ที่ผลิตไฟฟ้ามาถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้กันนี่แหละค่ะ
อธิบายแบบคร่าวๆที่สุดเลยนะคะ ก็คือไฟฟ้ากระแสตรงคือกระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยจะไหลทางเดียว ส่วนไฟฟ้ากระแสสลับคือกระแสไฟฟ้าในวงจร จะไหลกลับไปกลับมาตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งไฟฟ้าทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันค่ะ เหมือนกับตารางที่วิวขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
แต่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเนี่ยนะคะ ก็คือด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆในสมัยนั้นเนี่ยทำให้เวลาที่จะส่งไฟฟ้าไปในทางไกล แล้วส่งเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะคุ้มกว่าส่งเป็นกระแสตรงค่ะ
และเรื่องราวทั้งหมดของเราเนี่ยเริ่มต้นขึ้น เพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อแบบคุ้นหูพวกเรามากๆอยู่ทั้งหมด สอง คนค่ะ เขาดันเชียร์คนละค่ายกันนะคะทุกคน คนแรกก็คือนิโคลาเทสลานะคะ คนที่เป็นแรงบันดาลใจของชื่อรถเทสลานั่นแหละค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งเชื่อว่าทุกคนรู้จักชื่อกันแน่นอนนะคะ นั่นก็คือโทมัสอัลวาเอดิสันนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ไม่รู้จักเขาทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยววิวสรุปประวัติให้ฟังเร็วๆก่อนค่ะ เริ่มจากเทสลาเนี่ยนะคะ เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ค่ะในจักรวรรดิออสเตรียนะคะ เขาว่าตอนแรกเป็นนักคณิตศาสตร์ค่ะ แต่ว่าพออายุ ยี่สิบแปด ก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ ส่วนเอดิสันเนี่ยเกิดแล้วก็โตในอเมริกาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นเขาแก่กว่าเทสลา เก้า ปีด้วยกันนะคะ และเขาเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์แล้วก็นักธุรกิจนะคะ ส่วนผลงานที่โดดเด่นของเทสลาเนี่ยนะคะไม่ใช่ประดิษฐ์รถเทสลานะคะ อันนั้นผลงานอีลอน มัสก์เนาะ เทสลาเนี่ยเป็นคนริเริ่มไอเดียนะคะ การส่งข้อมูลแบบไร้สายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนริเริ่มไอเดียใช้คลื่นเพื่อตรวจจับวัตถุใต้น้ำนะคะ ส่วนโทมัสอัลวาเอดิสันนี่ชัดเจนเลยนะคะ ว่าผลงานที่โดดเด่นที่สุดที่พวกเราจะคุ้นเคยกันก็คือเรื่องการประดิษฐ์หลอดไฟค่ะ แต่เขาไม่ได้ประดิษฐ์หลอดไฟเป็นคนแรกนะ เขาแค่ประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้ได้นานแล้วก็ใช้ได้จริงเป็นคนแรกนะคะ นอกจากนี้ผลงานเด่นๆของเขาก็คือเครื่องอัดเสียงแล้วก็เครื่องเล่นเสียงที่เรียกว่าโฟโนกราฟค่ะ รวมไปถึงเครื่องฉายภาพเคลื่อนไหวที่เป็นตัวพ่อของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทุกวันนี้นะคะ นี่ก็ผลงานโทมัสอัลวาเอดิสันเหมือนกันค่ะ และเขายังเป็นคนคิดการใช้คำว่าฮัลโหลตอนที่รับสายนะคะ ซึ่งวิวเคยเล่าไว้แล้วสามารถไปดูได้ค่ะ เรียกได้ว่าเอดิสันเนี่ยมีสงครามการตีกับคนไปทั่วเลยจริงๆนะคะ แล้วก่อให้เกิดอะไรเยอะมากค่ะ ฟังแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าโทมัสอัลวาเอดิสันเป็นคนที่เก่งกว่าเยอะเลยใช่ไหมผลงานก็ดูจะเยอะเทสลาดูไม่ค่อยมีผลงานเลย จริงๆเทสลาไม่ได้มีผลงานน้อยนะคะ เพราะว่าถ้านับที่ตัวสิทธิบัตรที่เขาไปจดเอาไว้เนี่ยว่าเขาคิดค้นอะไรบ้างนะคะเทสลาเนี่ยมีสิทธิบัตรถืออยู่ประมาณ สามร้อย กว่าใบเลยค่ะที่เขาไปจดไว้นะว่าฉันเป็นคนคิดค้นสิ่งนี้จ้าและนอกจากนี้ยังมีอีกหลายใบเลยนะคะที่เขาตัดสินใจขายให้กับลูกน้องแล้วก็คนในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยไปค่ะอย่างไรก็ตามต่อให้เทสลาจะจดเยอะแค่ไหนนะคะก็ยังแพ้เอดิสันอยู่ดีค่ะเพราะว่าเอดิสันนี่คิดบ้าคิดบอประดิษฐ์อะไรไปเยอะแยะก็ไม่รู้นะคะเขาจดสิทธิบัตรไปถึง หนึ่งพันเก้าสิบสาม ใบค่ะฝั่งด้านหน้าที่การงานเนี่ยนะคะจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เกลียดกันมาตั้งแต่แรกนะเพราะตอนแรกเทสลาเนี่ยทำงานให้กับเอดิสันค่ะก็คือเป็นลูกน้องเอดิสันนั่นแหละแต่พอมีปัญหากันเรื่องกระแสไฟฟ้าเริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันนะคะเทสลาก็เลยลาออกมาแล้วก็มาเปิดบริษัทใหม่นั่นเองค่ะโดยบริษัทของเทสลาเนี่ยนะคะชื่อว่า Tesla Electric Light and Manufacturing ค่ะบริษัทของเขาเนี่ยนะคะเป็น outsource ค่ะคอยขายสิทธิบัตรให้แก่ Westinghouse Electric Company นะคะส่วนเอดิสันเนี่ยนะคะเขาก็เป็นเจ้าของบริษัท Edison Electric Light Company แล้วก็ Edison Electric Illuminating Company ค่ะซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะคะสองบริษัทของเอดิสันเนี่ยมันจะมารวมตัวกันกลายเป็นบริษัทชื่อว่า Edison General Electric ค่ะและเดี๋ยวตอนหลังสุดเลยมันจะตัดคำว่า Edison ออกไปแล้วก็กลายมาเป็นบริษัท General Electric ที่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละนอกจากนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่ทั้งสองคนแตกต่างกันมากๆเลยก็คือสไตล์การทำงานค่ะเริ่มจากเทสลาก่อนนะคะเทสลาเป็นพวกชอบทุ่มเงินค่ะทุกคนคือเวลาจะทำงานอะไรเทสลาจะบ้างานมากแบบโอ้โหเอาใช้งบใช้ทุนเท่าไหร่เอาลงไปให้หมดฉันอยากให้งานของฉันออกมาดีที่สุดนะคะดังนั้นส่วนใหญ่กว่าจะจบโครงการได้นะคะเทสลาคือกระเป๋าแบนไปแล้วสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้เพราะว่าลงเงินไปเยอะมากนะคะนอกจากนี้เทสลานะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ extrovert ค่ะเข้าสังคมเฮฮามีลูกน้องมีเพื่อนฝูงมากมายล้อมหน้าล้อมหลังนะคะเขาอะพูดได้หลายภาษาแล้วก็ชอบไปปาร์ตี้กับพวกนักวิชาการนักเขียนเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มสังคมคนนึงเลยค่ะแต่เทสลานี่ก็ไม่ใช่แบบหนุ่มสังคม perfect นะทุกคนเพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าเทสลามีปัญหาเหมือนกันคือเขาจะเป็นโรครักความสะอาดเกินเหตุนะคะแล้วก็กลัวของแปลกๆค่ะเช่นกลัวต้มหูผู้หญิงซึ่งบางคนเขาก็จะบอกว่าเทสลาเนี่ยน่าจะเป็นโรค โอ ซี ดี ค่ะส่วนฝั่งเอดิสันเนี่ยนะคะในขณะที่เทสลาเวลาทำงานอะไรจะมีความหมกมุ่นแล้วก็รุมยำกันนะคะเอดิสันน่ะส่วนใหญ่จะทำงานในลักษณะของการทำงานเป็นโรงงานค่ะคือแบ่งเลยว่าอ่ะก้อนนี้คนนี้เอาไปทำก้อนนั้นคนนั้นเอาไปทำแล้วก็มีระบบการทำงานค่อนข้างจะชัดเจนนะคะคือให้หลายๆคนนะมาช่วยกันรุมยำประดิษฐ์รุมยำกันคิดแบบของชิ้นเดียวค่ะฟังดูเหมือนดีใช่ไหมคะแต่ในยุคสมัยแห่งการประดิษฐ์ทุกสิ่งอย่างขึ้นมาใหม่เนี่ยเอดิสันส่วนมากก็เลยชอบมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะว่าเฮ้ยแล้วสรุปอันเนี้ยในเมื่อทุกคนมันช่วยกันคิดมาจนเป็นชิ้นเดียวเนี่ยแล้วใครเป็นเจ้าของสิทธิบัตรใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของสิ่งนี้กันแน่ใครเป็นคนคิดคนแรกนะคะส่วนด้านชีวิตส่วนตัวเนี่ยนะคะเอดิสันจะมีความแบบ introvert กว่าค่ะก็คือเป็นคนพูดน้อยเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้าสังคมนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนเทสลาคือบ้างานค่ะแต่เอดิสันนี่บ้างานหนักเลยนะถึงขนาดที่หนึ่งวันก่อนที่ตัวเองจะแต่งงานเนี่ยก็ยังทำงานถึงแบบเที่ยงคืนอยู่นะคะอ่ะตอนนี้เราก็รู้จักทั้งสองคนกันดีแล้วนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวของสงครามไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคที่สองค่ะก็คือหลังจากผ่านยุคแรกยุคไอ้นงไอ้น้ำมาแล้วนี่คือยุคที่สองยุคที่เกิดสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆขึ้นมากมายนะคะซึ่งตรงนี้ขอแปะไว้ก่อนขอไม่เล่าเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมละเอียดนะคะเดี๋ยววิวจะเล่าให้ฟังในอนาคตอันใกล้ มากๆนี้ค่ะ แต่เรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ มันทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายคนค่อนข้างมากค่ะ คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองกันมากขึ้นมารวมตัวกันมากขึ้นเพื่อทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะทำให้มันมีความจำเป็นค่ะที่จะทำให้การเดินทางในยามค่ำคืนเนี่ยปลอดภัยนะคะ ทีเนี้ยสมัยก่อนก่อนที่จะมีไฟฟ้าก่อนที่จะมีหลอดไฟเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาใช้กันก็คือการจุดตะเกียงน้ำมันค่ะ แต่ปัญหาก็คือมันวุ่นวายทุกคนมันจะต้องมีแบบตะเกียงน้ำมันตั้งอยู่ทุกเสาทุกเสาทุกเสาแล้วก็ต้องมีคนเดินไปจุดจุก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 มีอาชีพแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้แบบโอ้โหพอมันเป็นไฟจริงๆ ปัญหามากมายเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ ดังนั้นในเมื่อยุคนี้เป็นยุคสมัยแห่งการประดิษฐ์อยู่แล้ว ทุกคนเนี่ยพยายามจะคิดค้นอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์มาตอบโจทย์ชีวิตนะคะ มันก็เลยมีคนคิดว่าเราจะต้องหาอะไรสักอย่างนึงมาแทนตะเกียงน้ำมันให้ได้นะคะ และคำตอบนั้นก็คือหลอดไฟนั่นเองค่ะ แต่ปัญหาก็คือหลอดไฟในยุคแรกเนี่ยมันแพงมากแล้วมันก็ใช้ได้แป๊บเดียวนะคะ คือใช้แป๊บเดียวหลอดไฟก็อ่ะหมดและต้องเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะคะ แล้วมันก็แพงด้วยเปลี่ยนไปก็ไม่คุ้มอีกใช่ไหมดังนั้นหลอดไฟตอนแรกมันก็เลยไม่บูมทุกคน จนกระทั่งเอดิสันเนี่ยนะคะลุกขึ้นมาค่ะบอกว่าเฮ้ยพวกแกเนี่ยประดิษฐ์หลอดไฟแล้วใช้ได้แป๊บเดียวฉันไม่ยอมหรอกฉันเนี่ยจะพยายามประดิษฐ์หลอดไฟให้มันถูกให้ได้แล้วก็ใช้ให้ได้นานที่สุดเลยเอาไว้ถึงขนาดที่แบบหลังจากนี้โลกของเราเนี่ยนะจะเหลือแค่คนรวยเท่านั้นแหละที่ยังใช้เทียนอยู่เพราะว่าหลอดไฟมันจะต้องประหยัดกว่าเทียน ซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตเอดิสันนะคะที่ทำให้เรามีหลอดไฟใช้แบบยาวๆแล้วก็ถูกๆกันมาถึงทุกวันนี้นะในขณะที่คนรวยก็คือจุดเทียนอโรมาถ้วยละ ห้าร้อย หกร้อย พันหนึ่งกันไปนะคะและแล้วในที่สุดนะคะหลังจากเอดิสันลั่นคำพูดนั้นไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยเอดิสันก็ทำสำเร็จค่ะคือเขาสามารถประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้งานได้แบบที่พูดจริงๆนะคะแต่ปัญหาก็คือพอมีหลอดไฟขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามันจะต้องมีไฟฟ้าไปเลี้ยงหลอดไฟใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยหลอดไฟมันจะเอาไปใช้จริงทั่วเมืองแล้วอะถ้าสมมติว่าทั่วเมืองไม่มีไฟฟ้าไปแล้วแล้วหลอดไฟจะใช้ได้ได้ยังไงใช่ไหมดังนั้นเพื่อจะขายหลอดไฟของตัวเองเนี่ยนะคะเอดิสันก็เลยจะต้องพยายามทำการตลาดค่ะเพื่อให้คนเนี่ยทำระบบไฟฟ้านะคะไปเลี้ยงทั้งเมืองได้พอไฟฟ้าไปถึงคนจะได้ซื้อหลอดไฟไปใช้นั่นเองค่ะและนี่แหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอดิสันเนี่ยหันไปเชียร์กระแสไฟฟ้าแบบนึงนะคะก็คือไฟฟ้ากระแสตรงค่ะทุกคนเอดิสันก็เลยออกแบบระบบไฟฟ้ากระแสตรงนะคะโดยเลียนแบบจากตะเกียงน้ำมันค่ะก็คือเชียร์ให้มีการตั้งสถานีจ่ายไฟกลางเมืองนะคะหลังจากนั้นก็จ่ายกระแสไฟไปทั่วทั่วเมืองค่ะดังนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะคะการใช้ไฟฟ้ากระแสตรงจริงๆก็เลยเกิดขึ้นค่ะโดยเขามีการตั้งสถานีจ่ายไฟนะคะไว้ที่แมนฮัตตันนะคะกลางนิวยอร์กไปเลยจ้าหลังจากนั้นสถานีจ่ายไฟนี้เนี่ยนะคะก็กระจายไฟออกไปโดยรอบค่ะซึ่งแน่นอนว่าบริเวณแมนฮัตตันบริเวณนิวยอร์กเนี่ยมันมีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นใช่ไหมดังนั้นไฟฟ้ากระแสตรงของเอดิสันเนี่ย work มากๆค่ะอย่างไรก็ตามมัน work แค่บริเวณนั้นทุกคนเพราะว่าคนเนี่ยมันอยู่กันหนาแน่นดังนั้นไฟฟ้ากระแสตรงที่มันส่งไปได้ใกล้ๆเนี่ยมันก็ส่งไปได้แถวนั้นแบบครอบคลุมนะคะแต่ถ้าใครเคยไปสหรัฐอเมริกาจะรู้ว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะคะและถ้าไม่ใช่ในเมืองที่แบบนิวยอร์กหรือแมนฮัตตันเนี่ยโอ้โห บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันแบบเป็นโยชน์ทุกคนคือประเทศมันใหญ่มากพื้นที่มันเยอะมากนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าจะใช้ไฟฟ้ากระแสตรงแบบเอดิสันเนี่ยปัญหาเกิดค่ะเพราะว่าไฟฟ้ามันส่งไปได้ไม่ไกลใช่ไหมดังนั้นถ้าสมมติบ้านนี้จะใช้ไฟมันก็จะต้องมีสถานีจ่ายไฟเนี่ยห่างจากบ้านไม่ได้ไกลขนาดนั้นถูกต้องไหมแล้วพอไปตั้งปึ้งอ้าวอุตส่าห์ตั้งสถานีจ่ายไฟมาบ้านรอบนี้มีแค่สิบหลังบ้านรอบนั้นมีแค่ห้าหลังมันไม่ได้เหมือนในนิวยอร์กที่ตั้งปึ้งไปแล้วมีบ้านรอบๆอยู่แบบพันหลังนะคะสุดท้ายพอหารต่อหัวหารอะไรออกมามันก็เลยไม่คุ้มค่ะทุกคนพอมันเกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะมันก็จะต้องมีคนแก้ค่ะซึ่งคนที่เข้ามาแก้นี้เนี่ยนะคะก็คือจอร์จเวสติงเฮาส์ค่ะเจ้าของบริษัทที่เทสลาเนี่ยไปทำงาน co อยู่ด้วยนะคะจำได้ไหมบริษัทที่เทสลาไปขายสิทธิบัตรให้อะโดยสิ่งที่เขาคิดออกมาเนี่ยนะคะก็คือไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองค่ะทุกคนแต่ปัญหาของไฟฟ้ากระแสสลับก็คือโรงไฟฟ้าที่จะสามารถผลิตไฟประเภทนี้ได้เนี่ยมันแพงมากค่ะเพราะว่าเฮ้ยมันคือไฟฟ้าแรงสูงนึกออกป่ะมันไม่ใช่ไฟฟ้าแบบปั่นไฟเล่นๆเหมือนกับไฟฟ้ากระแสตรงอะดังนั้นพอเขาคิดขึ้นมาได้แล้วถ้าสมมติว่าเขาจะลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็เลยต้องพยายามคิดว่าจะทำยังไงให้ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลากหลายกว่าเดิมคือถ้าเอาไปใช้กับแค่หลอดไฟมันอาจจะไม่คุ้มนะคะแล้วถามว่าเทสลามาเกี่ยวยังไงในสมการนี้ทำไมไม่ใช่เวสติ้งเฮาส์กับเอดิสันทะเลาะกันนะนะสิ่งที่เกี่ยวก็คือทั้งไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันจะต้องมีมอเตอร์ในแบบของตัวเองค่ะแล้วทั้งสองแบบก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะทีเนี้ยไอ้มอเตอร์กระแสสลับเนี่ยเทสลาเป็นคนคิดค่ะดังนั้นก็เลยมีเอี่ยวด้วยกับไฟฟ้ากระแสสลับทีเนี้ยมันก็เกิดไฟฟ้าสองแบบขึ้นในสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่เวสติ้งเฮาส์เนี่ยคิดไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมาได้แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันคิดมัน work เนี่ยเวสติ้งเฮาส์ก็เลยจัดการโฆษณาผลิตภัณฑ์ของตัวเองดาหน้าไปแบบทั่วอเมริกาเลยค่ะโดยเริ่มที่แรกในบัฟฟาโลนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ค่ะหลังจากนั้นก็ไปโฆษณาตามเมืองต่างๆว่าแบบใช้ไฟฟ้ากระแสสลับของฉันสิเธอมันดีนะมันดีมันดีมันดีโดยที่เวสติ้งเฮาส์เนี่ยนะคะใช้วิธีการตัดราคาเอดิสันแบบยับเลยค่ะสมมติเอดิสันบอกว่าอ่ะตั้งไฟฟ้าในเมืองไหมราคาพันเหรียญเวสติ้งเฮาส์บอกไม่ฉันเอาร้อยเหรียญพออันนี้ตัวเลขสมมุตินะคือตัดราคายับนะคะทำให้เอดิสันนะไม่พอใจค่ะอยู่ดีๆขายของอยู่โดนคนตัดราคานะคะดังนั้นเอดิสันก็เลยรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องใช้วิธีตัดคู่แข่งด้วยการใช้การตลาดค่ะคือถ้าสู้ด้วยราคาไม่ได้เพราะเวสติ้งเฮาส์เขาก็มีงบมีทุนของเขาไม่ได้ด้วยเล่ห์แล้วก็ต้องใช้ด้วยกลนะคะดังนั้นเอดิสันก็เลยใช้วิธีปล่อยข่าวลือใส่ไฟฟ้ากระแสสลับเลยค่ะว่าแกทุกคนรู้ไหมไฟฟ้ากระแสสลับมันน่ากลัวมันไม่ดีเลยก็ที่เขาโฆษณาว่าเป็นไฟฟ้าแรงสูงอ่ะมันแรงสูงจริงๆแล้วมันอันตรายก็คือแบบปล่อยข่าวกระจุยกระจายเลยนะคะเช่นแบบว่าให้คนออกมาประท้วงกันว่าเฮ้ยเราไม่เอาไฟฟ้าแรงสูงไฟฟ้าแรงสูงอันตรายปล่อยข่าวว่ามีคนเนี่ยที่เป็นคนติดตั้งสายไฟไฟฟ้าแรงสูงนะโดนไฟช็อตตายและเอดิสันเนี่ยนะคะทำถึงขนาดที่ว่าไปคุยกับทางการของสหรัฐอเมริกาค่ะบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีประหารคนด้วยการแขวนคอใช่ไหมฉันมีวิธีใหม่มาแนะนำใช้ไฟฟ้าสินี่ไงสร้างเก้าอี้ไฟฟ้าขึ้นมาให้คนไปนั่งแล้วเอาไฟช็อตให้ตายและไฟที่ใช้ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับค่ะดังนั้นก็ยิ่งกระพือข่าวเข้าไปใหญ่เลยว่าไฟฟ้ากระแสสลับน่ากลัวแก ดูสิสามารถใช้ประหารคนได้ด้วยนะโดนไฟช็อตตายนะและต้องบอกว่าสาเหตุที่สหรัฐอเมริกาแทบจะเป็นประเทศเดียวในโลกเลยนะคะที่มีการประหารชีวิตคนด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยก็เพราะว่าโทมัสอัลวาเอดิสันต้องการ discredit ไฟฟ้ากระแสสลับนั่นแหละค่ะแล้วคิดว่าแค่นี้เอดิสันพอหรือยังคะบอกเลยว่ายังไม่พอค่ะเอดิสันก็จัดข่าว พี อาร์ จัดหนักเข้าไปอีกนะคะโดยการเอาไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยไปทดลองช็อตม้าช็อตช้างช็อตอะไรโชว์แบบเยอะแยะมากมายตัวนั้นตายตัวนี้ตายเต็มไปหมดนะคะเพื่อที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นค่ะว่าดูสิช้างทั้งตัวเนี่ยโดนไฟช็อตมันยังตายเลยแล้วพวกแกเป็นคนเนี่ยโดนช็อตจะรอดเหรอมาใช้ไฟของบริษัทฉันดีกว่าไฟกระแสตรงนะไม่อันตรายสายไฟแล้วก็เอาลงใต้ดินแล้วปลอดภัยโดนช็อตก็ไม่ตายอุ้ยมาใช้ของเราดีกว่านะเรียกได้ว่าเป็นการ พี อาร์ ที่โหดนะคะแต่ปัญหาคือสมัยนั้นมันอาจจะไม่ได้มีกฎหมายที่จะมาดูแลเรื่องนี้นะคะดังนั้นเทสลาก็เลยต้องใช้วิธีโชว์ค่ะโดยการบอกว่าเฮ้ยไหนบอกว่าไฟฉันน่ากลัวเดี๋ยวฉันจัดให้ฉันจัดการทดลองให้ดูเอาโหดๆเลยว่าไฟฉันไม่ได้น่ากลัวที่แกกล่าวหานะซึ่งวิธีที่เขาทำนะคะบอกเลยว่าสุดมากค่ะคือในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยนะคะเทสลามีโอกาสได้ไปเลคเชอร์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียค่ะพอไปถึงเขาก็บอกว่าอ่ะนี่เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าไฟฟ้ากระแสสลับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเขาก็เลยเอาไฟฟ้าถึง สองแสนห้าหมื่น โวลต์เนี่ยนะคะวิ่งผ่านตัวเขาเองค่ะโดยผ่านสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเทสลา coil นะที่เขาผลิตขึ้นมาเองนะคะแล้วก็โชว์ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเห็นไหมไฟฟ้า สองแสนห้าหมื่น โวลต์วิ่งผ่านร่างกายฉันไม่เป็นอะไรสักนิดเลยจ้าแล้วมาบอกว่าไฟฉันน่ากลัวเห็นไหมไฟฟ้ากระแสสลับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกแกคิดและเหตุการณ์นี้แหละค่ะก็คือเหตุการณ์ก้าวแรกของชัยชนะของเทสลานะคะที่เอดิสันนี่ถึงขั้นแบบเถียงไม่ออกอะทุกคนซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นแค่ปีเดียวนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยบริษัท Edison General Electric เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น General Electric นะคะแล้วก็เอดิสันก็แก่ก็เลยเกษียณไปนะและในปีถัดมาค่ะในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยก็เกิดงานที่เรียกว่า World Columbian Exposition in Chicago ค่ะหรือว่าที่เรารู้จักกันทุกวันเนี่ยก็คืองาน World Expo ประมาณนั้นนั่นแหละซึ่งในปีนี้ก็มีไทยไปเปิดไทยพาวิเลียนอะไรอยู่เหมือนกันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเอาเป็นว่ามันมีการจัดงานขนาดใหญ่มากๆขึ้นในสหรัฐอเมริกาในเมืองชิคาโกค่ะและเขาก็มีการเอาไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยไปใช้ทำให้แบบทั้งเมืองเนี่ยสว่างไสวไปทั้งเมืองเลยจ้าก็เลยกลายเป็น พี อาร์ ชั้นดีนะคะที่ทำให้คนทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเห็นว่าโอ้ไฟฟ้ากระแสสลับมัน work จริงๆว่ะแกดังนั้นไฟฟ้ากระแสสลับก็เลยเหมือนได้แต้มต่อเพิ่มไปอีกขั้นนึงค่ะและในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยนะคะก็มีอีกเหตุการณ์สำคัญนึงเกิดขึ้นค่ะที่ทำให้ไฟฟ้ากระแสสลับแบบชนะใสๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือมีโครงการวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลยนะคะคือเขาอะพยายามจะสร้างโรงไฟฟ้าที่ปั่นไฟจากน้ำตกไนแองการาค่ะที่มันมีกระแสน้ำที่แรงมากๆดังนั้นมันปั่นไฟได้แน่ๆนะคะพอมันมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเทสลาที่เป็นคนชอบเข้าสังคมอยู่แล้วเนี่ยก็รีบไปคุยกับเหล่าผู้ลงทุนทั้งหลายเลยค่ะบอกว่าไหนๆก็จะทำโรงไฟฟ้าจากน้ำตกไนแองการาแล้วทำให้มันคุ้มสิทำเป็นโรงไฟฟ้ากระแสสลับไปเลยเพราะว่าปั่นไฟออกมามันจะใช้ได้เยอะกว่ามันจะใช้ได้ไกลกว่านะจะทำแล้วทำให้คุ้มนะคะดังนั้นค่ะมันก็เลยเหมือนเป็นการแบบปิดประตูไปเลยว่าโอเคทุกคนฉันใช้ไฟฟ้ากระแสสลับดีกว่า work กว่านะคะและแล้วสงครามไฟฟ้าครั้งนี้นะคะก็จบลงอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันแแปดร้อยเก้าสิบหก ค่ะ เมื่อบริษัท General Electric ของเอดิสันเนี่ยนะตัดสินใจยอมแพ้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้ากระแสสลับในบริษัทของตัวเองค่ะทำให้ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยนะคะ กลายเป็นไฟฟ้าระบบหลักที่ใช้จ่ายในประเทศสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่ในอเมริกานะคะ ทุกคนหลังจากที่เทสลาชนะสงครามไฟฟ้าครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทั่วโลกเนี่ยแทบจะใช้ไฟฟ้ากระแสสลับกันหมดเลยค่ะ อย่างไรก็ตามไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยไม่ได้มีการเลิกใช้นะคะ เรายังใช้กันอยู่ในที่ที่มันเหมาะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในแบตเตอรี่มือถือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกหลายๆอย่าง หรือว่าไฟ แอล อี ดี ก็ยังใช้ไฟกระแสตรงอยู่นะคะทุกคน ส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าแบตเตอรี่บางอันมันก็เก็บไฟฟ้ากระแสสลับไม่ได้ ส่วนไฟฟ้ากระแสตรงในบางกรณีมันก็ใช้ง่ายกว่าจริงๆไง สรุปก็คือไฟฟ้าทั้งสองแบบเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียมีการใช้งานที่เหมาะของมันว่าอันไหนเหมาะกับตรงไหนนะคะ ดังนั้นจะบอกว่าเอดิสันแพ้ก็ไม่เชิงซะทีเดียวค่ะ คือเอดิสันอาจจะไม่ได้แพ้ในการโปรโมทว่าไฟฟ้ากระแสตรงใช้ได้นะคะ แต่ว่าเอดิสันอาจจะแพ้ในการโปรโมทว่าให้ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าสงครามไฟฟ้าครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดสำคัญในประวัติศาสตร์การประดิษฐ์อะไรต่างๆของสหรัฐอเมริการวมถึงของโลกเลยแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีสองคนนี้เนี่ยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าวงการไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้พัฒนามาถึงทุกวันนี้หรอกค่ะ เพราะการแข่งขันครั้งนั้นของทั้งสองคนนะคะ ก็เลยกลายเป็นใบเบิกทางค่ะ ให้เกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดอะไรต่างๆ ขึ้นมามากมายเต็มไปหมด แล้วก็ทำให้เราได้ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามไฟฟ้าที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อันนี้แอบแถมให้นิดนึงนะคะทุกคน ทุกคนรู้กันไหมว่าไอการที่เขามีการแบบเปลี่ยนระบบไฟฟ้ากระแสตรงไฟฟ้ากระแสสลับกันเนี่ย มันคือสาเหตุที่ทำให้เวลาที่เราจะชาร์จมือถือ หรือเวลาที่เราจะชาร์จโน้ตบุ๊กเนี่ย มันถึงจะต้องมีอะแดปเตอร์ติดอยู่นี่แหละค่ะ ไอ้ก้อนอะไรสักอย่างนึงหนักๆที่แบบทำไมสายชาร์จมันไม่เล็กๆ มีแต่เส้นๆทำไมจะต้องมีก้อนอะแดปเตอร์ใหญ่ๆ ก็เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้นน่ะที่เราจะต้องชาร์จโดยมีอะแดปเตอร์ มันใช้ไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ ในขณะที่ไฟบ้านเราอ่ะมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ นี่แหละค่ะเหตุผลนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ